น้ำมะพร้าวเป็นอีกหนึ่งในเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่คนนิยมดื่มกันในปัจจุบัน ยิ่งหากเป็นการดื่มน้ำมะพร้าวแบบเย็นๆจะยิ่งช่วยคลายความร้อนและเพิ่มความสดชื่น แต่สำหรับบางคนก็ดื่มโดยมุ่งเน้นไปที่การดูแลสุขภาพเป็นหลักเพราะในน้ำมะพร้าวมีคุณประโยชน์จากวิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมาย แถมยังไม่ทำให้น้ำหนักเพิ่มหรือบางคนก็อาจจะนำน้ำมะพร้าวมาประยุกต์ทำเป็นเมนูขนมหวาน เนื่องจากน้ำมะพร้าวมีรสชาติและกลิ่นหอมอ่อนๆอันเป็นเอกลักษณ์ อย่างไรก็ตามน้ำมะพร้าวตามท้องตลาดกลับมีให้เราได้เลือกบริโภคมากมายหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นน้ำมะพร้าวแท้ น้ำมะพร้าวผสมเนื้อมะพร้าว น้ำมะพร้าวเผาไปจนถึงน้ำมะพร้าวน้ำหอม ซึ่งคนที่ไม่ค่อยได้บริโภคเครื่องดื่มชนิดนี้อาจไม่ทราบถึงความแตกต่างของแต่ละประเภทในครั้งนี้ เราจึงได้ทำการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการเลือกน้ำมะพร้าว และ 10 อันดับน้ำมะพร้าวยอดฮิตติดตลาดมาฝากกันด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือน้ำมะพร้าวแท้ 100% Cocomax Cocomax แบรนด์น้องใหม่ที่ได้รับรีวิวในแง่บวกจากผู้บริโภคจริงเยอะพอสมควรว่ารสชาติอร่อยดื่มง่ายและที่สำคัญทางแบรนด์ยังได้เคลมว่าภายใน1ขวดจะให้ปริมาณน้ำมะพร้าวเทียบเท่า1ลูกครึ่งเลยทีเดียว ทำให้ผู้ดื่มรู้สึกถึงรสชาติหอมอร่อยของน้ำมะพร้าวแท้ 100% ราวกับดื่มน้ำมะพร้าวสดๆจากลูกเลยล่ะค่ะ อีกทั้งยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่างโพแทสเซียมและแมงกานีสผสมอยู่ในปริมาณที่สูงอีกด้วย ผลิตภัณฑ์ที่ 2 คือน้ำมะพร้าว 100% มะลิโคโค่ ผลิตภัณฑ์น้ำมะพร้าวจากมะลิมีความน่าสนใจตรงที่เป็นน้ำมะพร้าวที่เน้นการคัดสรรมะพร้าวคุณภาพดีจากธรรมชาติ มาผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน โดยไม่มีการแต่งกลิ่นแต่งสี ทั้งยังปราศจากสารวัตถุกันเสียและไม่เติมน้ำตาลเข้าไปเพิ่มทำให้คุณเข้าถึงรสชาติดั้งเดิมแท้ๆ นอกจากนี้ยังได้แร่ธาตุจากธรรมชาติไปแบบเต็มๆ ที่สำคัญคือไม่มีคอเลสเตอรอลอีกด้วยทำให้คุณสามารถดื่มได้อย่างสบายใจแบบไม่ต้องกลัวอ้วนเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ น้ำมะพร้าว 100% ทิปโก้ สำหรับแบรนด์ทิปโก้นั้นคาดว่าหลายๆคนคงรู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะน้ำมะพร้าวแท้ 100% ที่ผ่านกรรมวิธีการผลิตที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน มั่นใจได้ในความสะอาดและปลอดภัย ยิ่งไปกว่านั้นยังปราศจากสารเติมแต่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลสารกันเสียหรือสารแต่งกลิ่นผลิตภัณฑ์มาในรูปแบบกล่อง 200 มิลลิลิตร จัดเก็บได้อย่างสะดวกสามารถพกพาไปดื่มข้างนอกเพื่อเติมความสดชื่นระหว่างวันได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือน้ำมะพร้าวอ่อนผสมเนื้อมะพร้าว 70% ชาบ้า ชาบ้าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์น้ำผลไม้ที่ถือได้ว่าเป็นที่รู้จักกันดีของคนไทยหลายๆคน ด้วยความที่มีน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพให้เลือกดื่มหลากหลายชนิด รวมถึงน้ำมะพร้าวก็เป็นอีกหนึ่งน้ำผลไม้ที่ผ่านกระบวนการผลิตแบบระบบปิดที่ได้รับรองมาตรฐานแล้วว่าปลอดภัย ที่สำคัญน้ำมะพร้าวกล่องนี้ยังเป็นน้ำมะพร้าวอ่อนผสมเนื้อมะพร้าวให้คุณได้เคี้ยวเพลินๆนอกจากนี้ยังไม่มีการแต่งสีหรือใส่วัตถุกันเสียทำให้ผู้ดื่มมั่นใจได้เลยว่าจะได้รับประโยชน์และดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือน้ำมะพร้าว 100% ชาโอโกะ หากพูดถึงแบรนด์นี้หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากับผลิตภัณฑ์กะทิที่ใช้เพื่อประกอบอาหารกันมาพอสมควร แต่ทางแบรนด์ก็ได้หันมาผลิตน้ำมะพร้าวพร้อมดื่มออกมาจำหน่ายเช่นเดียวกัน ซึ่งลักษณะพิเศษของน้ำมะพร้าวยี่ห้อนี้ก็คือ ไม่มีการเติมแต่งวัตถุกันเสียแต่งกลิ่นหรือแต่งสีสังเคราะห์เลยค่ะ เพราะบรรจุผ่านระบบปลอดเชื้อที่สะอาดปลอดภัยทำให้น้ำมะพร้าวยังคงรสชาติและกลิ่นเดิมของมะพร้าวจริงไว้ได้มากที่สุด นอกจากนี้ยังเก็บรักษาเอาไว้ได้นานถึง 18 เดือนและไม่มีไขมันหรือคอเลสเตอรอลที่ทำให้อ้วนด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือน้ำมะพร้าว 100% UFC เอาใจคนรักสุขภาพสายคลีนกันบ้าง กับน้ำมะพร้าวพร้อมดื่มจาก UFC ที่เป็นน้ำมะพร้าวแท้ 100% แบบไม่ผสมน้ำตาล อีกทั้งไม่เติมสารปรุงแต่งและวัตถุกันเสีย มาในปริมาณ 500 มิลลิลิตร ให้คุณดื่มได้อย่างจุใจ ส่วนของคุณประโยชน์ก็จะเต็มเพราะมีแร่ธาตุที่จำเป็นถึง 5 ชนิดได้แก่โพแทสเซียม แมกนีเซียม แมงกานีส ฟอสฟอรัส และโซเดียม นอกจากนี้ยังมีรสชาติหวานและหอมอร่อยอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยความที่ไม่มีน้ำตาลจึงสามารถดื่มแทนน้ำเปล่าได้เพิ่มความสดชื่นดับกระหายได้ตามต้องการ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือน้ำมะพร้าวน้ำหอม 97% ผสมเนื้อมะพร้าวอ่อนโคโค่บุรี น้ำมะพร้าวยี่ห้อนี้จะชูจุดเด่นที่ความอร่อย original แบบไทยๆที่ได้จากมะพร้าวน้ำหอมสายพันธุ์ดีของจังหวัดราชบุรี ซึ่งทำให้มีรสชาติหวานอร่อยและมีกลิ่นหอม และที่น่าสนใจอีกอย่างคือเป็นน้ำมะพร้าวที่มาพร้อมกับเนื้อมะพร้าวอ่อน ไม่มีการปรุงแต่งหรือเติมสารกันบูดทั้งยังใส่หญ้าหวานเพื่อให้ความหวานแทนน้ำตาลอีกด้วย นอกจากนี้ยังให้พลังงานเพียง 70 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเหมาะกับทุกคนที่ต้องการดื่มเพื่อเติมความสดชื่นระหว่างวัน ผู้ที่รักสุขภาพและคนที่กินเจก็สามารถดื่มได้ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือน้ำมะพร้าว 100% เกาะโคโคนัทใครที่กำลังตามหาเครื่องดื่มมะพร้าวน้ำหอมแท้ 100% แล้วล่ะก็ต้องห้ามพลาดน้ำมะพร้าวกล่องนี้เลยค่ะ เพราะเป็นมะพร้าวน้ำหอมแท้ที่ผ่านการคัดสรรมาอย่างดี นอกจากนี้ยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกรรมวิธีการผลิตที่ได้มาตรฐาน ในส่วนของบรรจุภัณฑ์ก็เป็นแบบกล่อง ซึ่งบรรจุด้วยระบบปลอดเชื้อจึงสะอาดและปลอดภัย รวมทั้งยังไม่มีการเติมสารเติมแต่งอย่างวัตถุกันเสียหรือน้ำตาลทำให้คุณได้รับรสชาติของน้ำมะพร้าวแบบเต็มๆเหมาะกับคนที่อยากได้เครื่องดื่มหวานอร่อยชื่นใจระหว่างวัน ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ น้ำมะพร้าว UHT King Island เมื่อคุณรู้สึกเหนื่อยอ่อนล้าและต้องการเครื่องดื่มดับร้อนที่ทั้งหวานและเย็นชื่นใจแล้วล่ะก็ เราขอแนะนำน้ำมะพร้าวแบบกล่อง UHT ยี่ห้อนี้เลยล่ะค่ะ ด้วยความที่เป็นน้ำมะพร้าวแท้ 100% จึงมีรสชาติหวานหอมอร่อยแถมขนาดของบรรจุภัณฑ์ยังพอเหมาะทำให้คุณสามารถพกติดตัวและหยิบไปดื่มได้ทุกที่ทุกเวลาตามต้องการ อีกทั้งยังมีโพแทสเซียมสูงถึง 720 มิลลิกรัม ซึ่งมีส่วนช่วยรักษาสมดุลระดับน้ำของร่างกายให้คงที่และลดความดันโลหิตได้อีกด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือน้ำมะพร้าวน้ำหอมเนเชอร่าฮาเวสสำหรับคนที่อยากดื่มมะพร้าวสดๆจากลูกเราขอแนะนำน้ำมะพร้าวน้ำหอมจากแบรนด์เนเชอร่าฮาเวสซึ่งมาในแพ็กเกจที่แปลกใหม่อย่างลูกมะพร้าวสดๆที่ผ่านการเจียให้เหลือแต่กะลาเป็นน้ำมะพร้าวที่ปราศจากการปรุงแต่งสดใหม่จากธรรมชาติอย่างแท้จริง โดยมีคำแนะนำในการจัดเก็บเบื้องต้นคือ ควรนำเข้าตู้เย็นทันทีหลังจากได้รับสินค้า ซึ่งจะเก็บได้ประมาณ 10-14 วัน แต่ถ้าไม่ได้แช่ตู้เย็นแนะนำให้นำออกจากกล่องแล้ววางไว้ในที่อากาศถ่ายเทจะอยู่ได้ 1-2 วันค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด